รู้รักภาษาไทย
ตอนแกงบวด-บวชชี
ดีจัง วันนี้มีแกงบวดด้วย อยากกินมานานแล้ว
มีกล้วยบวชชีของโปรดของพี่ด้วย
กล้วยบวชชี แล้วแกงบวชพระด้วยหรือเปล่า
แกงไม่ได้บวชหรอก แต่บวชคำนี้ใช้ดอเด็กสะกดจ้า
แกงบวชกับบวชชีต่างกันยังไงล่ะ
แกงบวช บวชสะกดด้วยดอเด็ก ใช้เผือกมันหรือฟักทอง ต้มกับกะทิและน้ำตาลปี๊บ ส่วนบวชชีคำว่าบวชสะกดด้วยชอช้างทำด้วยกล้วยต้มกับกะทิและน้ำตาลทราย มีสีขาวเหมือนเครื่องนุ่งห่มของแม่ชี
น่าอร่อยนะ แล้วแมวอย่างเราจะได้กินด้วยไหมเนี่ย
แกงบวชสะกดด้วยดอเด็กหมายถึงของหวานที่ใช้เผือกมันหรือฟักทอง ต้มกับกะทิและน้ำตาลปี๊บ ส่วนบวชชีสะกดด้วยชอช้าง หมายถึงชื่อของหวานทำด้วยกล้วยต้มกับกะทิและน้ำตาล
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษา